มูลนิธิสวิงร่วมกับเมืองพัทยาเตรียมจัดงาน Pattaya Community Pride 2024 8 มิถุนายนนี้รับเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ และเตรียมผลักดันเมืองพัทยาประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดงาน World Pride ครับ นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาได้มีการจัดประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงาน Pattaya Community Pride 2024 พร้อมด้วยนางสาวสุรางจันแย้ม ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือว่าสวิงคณะผู้จัดงานพัทยา Community Pride 2024 ครั้งที่ 3 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยมีกำหนดจัดงานดังกล่าวในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 ที่บริเวณหาดจอมเทียนเมืองพัทยา และบริเวณโค้งดงตาล เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการให้ความสำคัญถึงสิทธิและความเท่าเทียมทางเพศ พร้อมกับมีการเฉลิมฉลองการสมรสเท่าเทียม เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการให้ความสำคัญถึงสิทธิและความเท่าเทียมกัน และแสดงให้เห็นว่าเมืองพัทยาเป็นมิตรกับคนทุกเพศทุกวัย สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างปกติสุข และเพื่อผลักดันให้เมืองพัทยาประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดงาน World Pride ต่อไป โดยจะมีตัวแทนจากผู้ประกอบการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ห้างร้าน ชมรมสมาคมและองค์กรต่างๆ ส่งตัวแทนมาเข้าร่วมเดินขบวนนะครับ ในที่ประชุมยังได้มีการหารือกันเรื่องของการจัดการจราจร รูปแบบการเดินขบวน โดยปีนี้กำหนดการเดินขบวนตั้งแต่บริเวณด้านหน้าโคลอสเซียมโชว์พัทยามุ่งหน้าไปที่3แยกพระตำหนัก ก็ประมาณสัก 1 กิโลเมตรนะครับ ไปสิ้นสุดบริเวณโค้งดงตาล ชายหาดจอมเทียน แล้วก็จะมีการปิดจราจร 1 ช่องทางนะครับ ซึ่งขบวนก็จะเริ่มเดินตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับรูปแบบขบวนครับก็มีหลากหลายขบวนต่อเนื่องกัน ตั้งแต่ขบวนพาเหรดนะมีรถแห่สิริพรอำไพพงศ์ครับมีขบวนกลองยาว ขบวนวงดุริยางค์ทหารเรือ แล้วก็ขบวนคาร์นิวัลครับพร้อมทั้งมีการจัดเวทีคอนเสิร์ตเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมงาน 3 เวทีนะครับทั้งที่จอมเทียนคอมเพล็กซ์ที่หาดจอมเทียน แล้วก็จุดสุดท้ายที่เวทีโค้งดงตาลนะฮะ